ดวงแก้วท่าเรือ นางเอกน้องออลิสท่าเรือนะครับฉายานางเอกเมตาสารตินะครับ อายุเพียงสิบสองปีนะครับ ประกาศพวงมาลัยให้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง พร้อมด้วยน้องพลพรชิต ศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานอีกหลายท่านพร้อมด้วยน้องโบนัส หลานชายของพงษ์พัฒน์ครับ น้องอาจจะมีน้อยท่าเรือ น้องกัน น้องเนยครับน้องแดน กลับมาเยอะครับ ครับ คุณตอง
จะขอรับใช้ อยู่ใกล้ชิด ขอยอมชีวิตถวาย ไม่ทำผิดคิดเป็นภัย ไม่คิดลายคุณเมือง ขอหอบอยู่เบื้องยุคลบาทไม่คิดอาฆาตคุณเคือง
ฝ่ายบังคมเพคะ
เจริญสุขเถอะจ้ะน้องหญิง
เสด็จพี่เพคะ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
หม่อมฉันกลุ้มใจจังเลยนะเพคะ
กลุ้มใจเรื่องอะไรเหรอน้อง
หม่อมฉันกลุ้มใจเรื่องของพระคู่มั่น หม่อมฉันมีพระคู่มั่นอยู่แล้วก็จริงแต่ก็ไม่เคยหน้าค่าตามาก่อนนิสัยใจคอไม่รู้เลยนะ
องค์หญิงเพคะถ้าองค์หญิงไม่สบายพระทัยหม่อมฉันคิดว่าเราไปไหว้พระที่วัดหลังวังดีกว่านะเพคะ
จริงหรือเปล่า
ถวายบังคม
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมด้วยไหมคะ
เจริญสุขลูกพ่อโอ้โห พ่อเดินเข้ามาตั้งนานแล้วไม่มีใครสนใจพ่อเลย
เสด็จพ่อเพคะ
เป็นไงลูก
คือว่าวันนี้หม่อมฉันไม่สบายพระทัยเลยนะเพคะ
โอ้ แล้วที่มาขึ้นเฝ้าพ่อพร้อมกันในวันนี้ พ่อเจ้าประสงค์อะไรอย่างนั้นเหรอลูก
คือว่าวันนี้หม่อมฉันอยากจะขออนุญาตเสด็จพ่อ ออกไปทำบุญที่วัดหลังวังได้ไหมเพคะ
เสด็จพ่อ อย่าให้น้องหญิงไปเลยนะเพคะ
เออแต่หม่อมฉันไม่สบายพระทัยจริงๆนะเพคะ
นี่ลูกพ่อ ถ้าหากเจ้าไม่สบายพระทัย จะไปพ่อก็ไม่ว่าหรอกลูกเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะให้ทหารวังอารักขาเจ้าไปก็แล้วกัน
เออ ช้าก่อนเพคะ คือว่าในการครั้งนี้หม่อมฉันขอแค่แม่นางสนมสักคนสองคนแค่นี้ได้ไหมเพคะ
นี่แหละที่พ่อเป็นห่วงนะจะไม่ให้ไปก็ตรงนี้เนี่ยจะไปกันได้อย่างนั้นเหรอ
นั่นน่ะสิเพคะ
ไม่ไปเถอะเพคะพระองค์องค์หญิงนี่ปลอดภัยแน่เลยเพคะหม่อมฉันนี่เอาหัวเป็นประกันเลยเพคะพระองค์
ทำไม เธอรับปากฉันแล้วนะ
โอ้ ยรับปากเพคะไม่ต้องห่วง
นะเพคะเสด็จพ่อ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ได้สิลูก อยากจะไปก็รีบไปพ่อจะรอเจ้าอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน
หม่อมฉันจะรีบกลับมานะเพคะ
ไปเพคะ
ฝากพี่นะแม่นางข้าหลวง
ไม่ต้องห่วงเพคะ
และเจ้าเป็นยังไงบ้างลูกพ่อ
ขอไปให้ลำบากการขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อเสนาน
ฮะ ไม่เป็นไรหรอกลูก
เพคะ
เร็วๆ
ที่ไหนนะพระองค์ท่าน
ตอนนี้น่ะเหรอ ตอนนี้น่ะอยู่เมืองคู่มั่นเพราะว่าเมืองเราต้องไปอีกแต่เดี๋ยวแวะหาคู่มั่นก่อน
อ๋อไว้ง่ายก็คือพาเขามากลับไปแต่งงานที่เมืองเลย
เดี๋ยวแล้วกลับไปแต่งงาน
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาเลยนะ
ก็ดีก็เชิญแล้ว
เคยเห็นตอนเด็กตอนโตไม่เคยเห็น
อ่ะคงจะสวย
เออไปไปไป ขอเดชะกระหม่อมฉันมังตราต้องขอประทานอภัยด้วยที่เข้ามาโดยพลการ กระหม่อมฉันอยากจะทราบบุรุษที่นั่งต่อหน้าข้าพเจ้านามใดกันหรือพุทธเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้ามังสุรเดชเมื่อกี้เจ้า บอกว่าเจ้าชื่อมังตาอย่างนั้นเหรอ
พุทธเจ้านี่ท่านพ่อมังสุรเดชเหรอ
พ่อเองจำพ่อไม่ได้เหรอลูก
กระหม่อมฉันจำไม่ได้
เออพ่อมังสุรเดชเอง
โอ้ยกระ
คราวแรกพ่อก็จำเจ้าแทบไม่ได้
กระหม่อมฉันเรียนจบแล้วก็ตั้งใจว่า จะมาหาคู่มั่นแพทยานะพุทธเจ้าค่ะ
โอ
ใครกันเหรอเพคะเสด็จพ่อ
้ นี่มังตาพระคู่มั่นของแพทยานะลูก
ถวายบังคมด้วยเพคะ
ไม่ได้พบหน้าเช่นนาน
ท่านพ่อมังสุรเดชเป็นเจ้าใหญ่
เดี๋ยวนี้โตเป็นหนุ่มใหญ่แล้ว
พระเจ้า เออโห
หน้าตาหล่อมากเลยนะเพคะ
จะเลยสุข
เห็นวันก่อนยังวิ่งจูงหมาอยู่นี่เลย
แล้วแพทยาอยู่ไหน
แพทยาเนี่ยตอนนี้ไม่อยู่เจ้ามาช้าไปครู่เดียวเท่านั้น
อ่ะ
แพทยาไปทำบุญที่วัดหลังวังนะลูก
โหแพทยาไปทำบุญ
ค่ำๆคงจะกลับเอาอย่างนี้ไหม รออยู่ที่เมืองก่อน
ไม่ได้กระหม่อมฉันนั่นก็เป็นคนที่ชอบทำบุญเหมือนกัน
อ๋อเหรอลูก
ก็จะตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปหาภรรยาแล้วก็ทำบุญด้วยกันเลย
โอ้โหนี่ถ้าชอบทำบุญขนาดนั้นแล้วก็
ทำบุญประจำ
ประจำเลย
จำเพราะว่าวัดสนามนี่มาบ่อย
แถวเนี้ยนะ
เออมาบ่อย
วัดในเมืองก็มีเยอะแยะมาแถวนี้
บ้านอยู่ตรงนี้
อ๋อถ้าอย่างนั้นพ่อฝากด้วยนะลูกถ้าทำบุญแถวนี้บ่อยก็คงจะชิน
พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เจอภรรยาพ่อฝากดูแลด้วย ตามสบายนะลูกนึกว่าเป็นแผ่นดินของตัวเอง
เสด็จพ่ออย่าห่วงเลยกระหม่อมฉันมังตาสัญญาจะดูแลน้องหญิงให้ดีที่สุดเลยพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพ่อไปก่อน
เจ้าแพ้ แพ้สยาม
จะไปทำบุญนะพระองค์
เจ้าหนีหน้า ไปกับใคร นี่เจ้าไปเที่ยววัดไหน
ปัญหา
พี่จะตามไป เฉลย วัดไหนเล่าที่จะไปเที่ยวเล่นพี่อยากจะเห็นจังเลย
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ